สวัสดีครับจากร้านของเล่น ThaielectricToy.com นะครับผมพบกันอีกครั้งกับการรีวิวของเล่นนะเจอกันทุกวันเลยวันนี้ผมจะมานำเสนอของเล่นโมเดลเกี่ยวกับรถกันดูบ้างนะครับตัวนี้มันมาจากเรื่อง Fast and Furious ภาค 7 นั่นเองตัวนี้จะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ถูกต้องจาก Jada Toy นะครับผม ลองดูหมุนกล่องครับหมุนกล่องนี่นะครับ นี่ตัวนี้สเกล1:24นะครับไซส์จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงอันนี้จะเป็นรถที่อยู่ในซีรีส์ของตัวนี้นะครับ ที่เรามารีวิวก็จะเป็นตัวไหนเนี่ย ชึบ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 นี่ตัวนี้ Ford GT หมุนครับหมุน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  นี่นะครับผม ซึบสวยงามครับมา เรามาแกะกล่องมาดูดีกว่านะครับ ตัวรถเป็น เหล็กไดแคสนะครับผม น้ำหนักค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาผมจะมาให้คุณดูใกล้ๆสวยมากเงาวิ่ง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 เลย แล้วก็ลูกเล่นก็จะมีรอบคันนะครับผมด้วยความที่ว่าตัวนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่เนาะรายละเอียดค่อนข้างดีมาดูทีละจุดครับนี่ ประตูสามารถเปิดได้เห็นไหมเมื่อเปิดออกก็จะพบรายละเอียดข้างในยุบยับไปหมดเลย เห็นไหมครับเห็นคันเร่งไหมเห็นพวงมาลัยไหมครับ ขนาดหน้าปัดยังมีรายละเอียดเลยเห็นไหมครับ นี่นะมาดูครับหมุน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  หมุนมาฝั่งนี้กันดูบ้าง นี่ รายละเอียดดีมากครับ ข้างหลังสามารถเปิดได้นะครับ เห็นเครื่องยนต์อยู่ข้างในครับ สวยงามมากรายละเอียดโคตรดี นะนี่คุณดูตรงล้อดิเห็นไหม ถ้าซูมดูคุณจะเห็นดิสเบรก อยู่ด้านใน นะครับ ฝากระโปรงสามารถเปิดได้นะครับตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ข้างหลังข้างหน้าจะเป็น น่าจะเป็นที่เก็บของใช่ไหมใช่ด้วย เห็นไหมครับ นี่ คือเปิดได้ทุกจุดนะครับก็คือจะเปิดประตูซ้ายขวากระโปรงหน้าแล้วก็กระโปรงท้าย นะครับผมมา ผมพยายามซูมให้ดู ใกล้ๆแล้วกัน ดูตรง ไฟหน้าครับ คมกริบ รายละเอียดดีมาก คำว่า Ford ชัดเจนนะครับตัวนี้เป็น Ford GT จากเรื่อง Fast and Furious ภาค 7 นั่นเองนะครับผมมาตัวนี้ลองพลิกดูข้างล่างก่อน ปรับโฟกัสครับเห็นไหม สเกลขนาด1:24นะครับ มาเรามาวัดขนาดก่อนครับ ทีนี้ เราไม่รู้ไงว่าไอ้1:24เนี่ยขนาดมันเท่าไหร่ ความยาวของรถตัวนี้จะอยู่ที่20เซนติเมตรนะครับผม หรือประมาณ8นิ้ว ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย มาดูความกว้างกันดูบ้างครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ9เซนติเมตรนะครับผม หรือประมาณ3นิ้วครึ่ง นะความสูงน่าจะไม่มากครับ รถทรงสปอร์ตแบนๆนิดนึง ความสูงจะอยู่ที่5เซนติเมตรหรือประมาณ2นิ้วนะครับ มาดูน้ำหนักกันบ้างครับ น้ำหนักจะอยู่ที่521กรัม ประมาณครึ่งกิโลนะครับ โอ้ ค่อนข้างหนักพอสมควรแฮะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวเนี้ย อยากจะซื้อไปสะสม ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ผมหมุนให้คุณดูอีกรอบหนึ่ง สวยงามครับ น่าสะสมมาก และมันไม่ใช่โมเดลที่แบบว่าที่เป็นโมเดลธรรมดา มันเป็นโมเดลที่มาจากภาพยนตร์ด้วย นี่ ด้านท้ายจะเห็นว่า Fast and Furious สวยอะ โอเคนะครับผม ลิงก์การสั่งซื้อผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ